ขณะนี้ก็เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับ พวกผมก็ยังไม่หลับไม่นอน เกิดอาการคิดถึงใครบางคน ก็เลยนึกถึงเพลงเพลงนี้ได้นะครับ เพลงเที่ยงคืนสิบห้านาที ก็เป็นเพลงของ ยี่สิบห้า ครับกำลังดังนะครับตอนนี้ ก็อยากจะร้องให้คนที่ผมสองคนนั้นคิดถึงให้ได้ฟัง เอ่อ มีอะไรไหมครับในนั้น
ก็เพลงนี้จะเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงอารมณ์ได้ ถึงขั้วหัวใจเลย ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่าการที่เราคิดถึงใครบางคนเนี่ย ถึงเขาจะไม่รู้ว่าเราคิดถึงเนี่ย แต่ผมคิดว่ามันเป็นความคิดถึงที่ยิ่งใหญ่ ยังไงก็ ผมร้องไม่เพราะหรอก เพื่อนก็เล่นไม่เพราะ แต่ก็จะพยายามทำให้มันมีความสุขสำหรับคนฟังทุกคน
พวกผมเล่นกันด้วยใจครับ
โอเคครับ
แล้วมึงไปทำวิธีอะไรใส่ โอเค
เที่ยงคืนสิบห้านาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่ เธอจะสบายดีไหม ที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร เราขาดอะไรไป รู้สึกบ้างไหม เราเธอ เธอจะสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอ ที่นี่ไม่มีเธอ ที่นั่นก็ไม่มีฉัน ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ มันไม่ใช่แค่ตอนตื่น ถึงเวลาที่ฉันหลับไหลก็ยังเจอเธอทุกคืน โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่ เธอจะสบายดีไหม ที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน โอ้ ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่เธอจะสบายดีไหมคือดินตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
เธอจะสบายดีไหม
ที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน จบแล้ว
ก็ฝากไว้กับ คนที่คิดถึงนะครับ คุณก็คงรู้นะครับว่าผมคิดถึงใคร
คิดถึงใครวะ
ใบให้ละกัน นอนหนูครับ
<laughs> นอนหนูอีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว คนเดิมเจ้าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
พยางค์เดียวด้วยรู้ป่ะ
นอนหนูพยางค์เดียว นอนหนูเบิล
นอนหนูเบิล โอเค ก็อยากจะฝาก เพลงนี้ ให้ทุกคนได้ฟังและมีความสุข แต่ผมอยากจะฝากเพลงนี้ให้กับมือกลองคนหนึ่งที่ ตอนนี้เขาทำงานอยู่ เขาไม่ว่างมาตีกลองให้ผม
ทำงานหนักมากครับ
ทำงานหนักมาก
ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อก็ไม่ได้โทรไปก็ไม่รับ คนคนนั้นนี่ถ้าเพื่อนๆฟังอาจจะคิดถึงว่าอาจจะเป็น
คนคอรัสดีที่สุดในโลกครับ
เป็นคนคอรัสที่ดีที่สุดในโลกแต่ตอนนี้เขาติดงานอยู่
ติดภารกิจครับ
เขาเป็นคนที่ตีกลองที่ดีที่สุดในโลกแต่เป็นคนที่คอรัสที่เหี้ยที่สุดในโลก
<laughs>
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเขาฟังเพลงนี้
อ่า
อยากจะบอกว่าถ้าซิงเกิลหน้าก็
ร่วมแจมกันหน่อย
ก็อยากให้มาร่วมร่วมวงกันอีกทีนึง สำหรับ สามเกลอเจอหมีครับ
<laughs> คืนนี้พวกผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย